บางวันความรู้สึกมันก็แค่ว่างเปล่า จนอยากจะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่โลกหมุนช้าลงกว่าเดิมสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีจังเลยนะคะ ไม่ได้อยากไปเพื่อทำอะไรที่ทันสมัย แค่อยากพาความว่างในหัว ไปเดินทอดน่องมองกำแพงสีพาสเทลที่หลุดลอกตามกาลเวลา วันนี้เราเลยเลือกมาที่ฮาวานาค่ะ การเดินทางครั้งนี้ไม่มีเหตุผลใหญ่โตอะไรเลย ไม่ได้มาเพื่อศึกษาการเมืองที่ซับซ้อน แต่แค่อยากมาเห็นด้วยตาตัวเองว่า รอยยิ้มของคนที่นี่ท่ามกลางเมืองเก่าที่เหมือนหยุดนิ่ง จะช่วยเติมชีวิตชีวาให้ใจที่นิ่งเฉยของเราได้ยังไงบ้าง และปล่อยให้อารมณ์ล่องลอยไปกับลมทะเลริมทางเดินมาเลคอนแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวให้ทั่ว เพราะหัวมันว่างนะคะ ช่องเล็กๆ ที่เราตั้งใจจะพาทุกคนเดินทางไปสัมผัสโลกกว้าง ผ่านการเล่าเรื่องที่เน้นบรรยากาศและความรู้สึกเป็นหลักค่ะ เราอาจจะไม่ได้มารีวิววิธีแลกเงินให้ได้เรทดีที่สุด หรือบอกพิกัดร้านอาหารราคาถูกแบบเจาะลึก แต่เราอยากชวนทุกคนมาซึมซับเรื่องราวและจิตวิญญาณของแต่ละสถานที่ไปพร้อมๆกัน เหมือนเพื่อนที่เดินทางกลับมาแล้ว อยากจะมานั่งเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจให้ฟัง ในวันที่หัวใจต้องการการพักผ่อนค่ะ ใครที่ชอบการเดินทางที่เน้นเรื่องราวและอารมณ์แบบเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง มาร่วมออกเดินทางไปกับเราในตอนนี้ได้เลยนะคะ ภาพของรถคลาสสิกยุค ห้าสิบ สีสันสดใสที่วิ่งผ่านอาคารสไตล์โคโลเนียล และกลิ่นอายของซิการ์ที่ลอยล่องในอากาศ คือเสน่ห์ที่นิยามความเป็นฮาวานาได้ดีที่สุดค่ะ บรรยากาศที่นี่ไม่ได้มีแค่ความเก่าแก่ แต่ความมีชีวิตชีวาของเสียงดนตรีที่ดังออกมาจากทุกหัวมุมถนน มันทำให้เรารู้สึกถึงความสุขที่เรียบง่ายอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ แสงแดดที่ส่องกระทบปูนปั้นที่สึกกร่อน ปนกับความคึกคักของผู้คนที่ออกมานั่งคุยกันหน้าบ้าน มันเป็นบรรยากาศที่ทั้งขลัง และชวนให้เราหยุดมองความสวยงามที่ก้าวข้ามกาลเวลาตรงหน้านี้ได้แบบลืมโลกภายนอกไปเลยค่ะ ความงามที่นี่คือความดิบที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจจริงๆค่ะ ทำไมเมืองนี้ถึงได้ดูเหมือนฉากในภาพยนตร์ย้อนยุคที่ยังมีชีวิตอยู่ จริงๆ แล้วฮาวานาถือกำเนิดขึ้นจากการเป็นเมืองท่าทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของสเปนในโลกใหม่เมื่อเกือบ ห้าร้อย ปีก่อนค่ะ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งที่เป็นประตูสู่ทะเลแคริบเบียนทำให้ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทองคำและทรัพยากรจากอเมริกาข้ามไปยุโรปค่ะ เมืองนี้จึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง และเมืองที่หรูหราที่สุดในแถบนี้ จนกระทั่งเกิดการปฏิวัติคิวบา ที่ทำให้การพัฒนาในเชิงวัตถุหยุดชะงักลง และแช่แข็งความงดงามในอดีตไว้ ให้เราได้เห็นในวันนี้นั่นเองค่ะ วัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้เสียงเพลงและจังหวะการเต้นรำคือ จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้และการแบ่งปันค่ะ ชาวฮาวานามีความเชื่อเรื่องการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในทุกวัน แม้จะมีทรัพยากรที่จำกัด เราจะเห็นได้จากความช่างประดิษฐ์ประดอย ที่พวกเขาสามารถซ่อมแซมรถเก่า หรือของใช้ให้กลับมามีชีวิตใหม่ได้เสมอค่ะ วัฒนธรรมที่นี่คือการรวมตัวกันที่ลานกว้าง เพื่อพูดคุยและสนุกสนาน ความผูกพันนี้แสดงให้เห็นว่าฮาวานาไม่ใช่แค่เมืองที่สวยทางสถาปัตยกรรม แต่เป็นสังคมที่เชื่อมโยงผู้คน ผ่านความรักในดนตรี และความเห็นอกเห็นใจ จนกลายเป็นเสน่ห์ที่อบอุ่น และมีพลังงานที่พิเศษที่หาจากเมืองไหนในโลกไม่ได้อีกแล้วค่ะ ในเชิงประวัติศาสตร์ ฮาวานาผ่านการเปลี่ยนแปลงจากอาณานิคมสเปน สู่การเป็นสนามเล่นของมหาเศรษฐีอเมริกันในยุคก่อนการปฏิวัติค่ะ ช่วงเวลาที่ฟิเดล คาสโตรนำทัพเข้าสู่เมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เมืองนี้ตัดขาดจากโลกทุนนิยม และรักษาความคลาสสิกเอาไว้ค่ะ ประวัติศาสตร์ของที่นี่คือบันทึกแห่งการยืนหยัด ทุกตึกในเขตเมืองเก่าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก คือพยานหลักฐานของการผ่านมรสุมทางการเมือง และการคว่ำบาตรที่ยาวนานค่ะ เป็นบันทึกที่มีชีวิต ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวความทรหดของมนุษย์ ที่พยายามรักษาตัวตน และวัฒนธรรมของตนเองไว้ได้อย่างน่าภูมิใจที่สุดค่ะ กาลเวลาเปลี่ยนฮาวานาจากเมืองที่เคยถูกตัดขาด ให้เริ่มเปิดประตูต้อนรับโลกภายนอกมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ปัจจุบันเราจะเห็นความทันสมัยของโรงแรมหรูที่รีโนเวทมาจากตึกเก่า และสัญญาณ Wi-Fi ที่เริ่มกระจายตัวตามลานสาธารณะ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่เคยเปลี่ยน คือเสียงหัวเราะ และจังหวะซาลซ่า ที่ยังคงทำหน้าที่เป็นลมหายใจของเมือง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนต่อกันค่ะ แม้การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มเข้ามาเยือน แต่กลิ่นอายของความขลัง และภาพการตากผ้าที่ระเบียงตึกสไตล์บาร็อก ก็ยังคงหนักแน่นและชัดเจนเหมือนเดิม เป็นการเติบโตที่พยายามจะก้าวไปข้างหน้า โดยที่ยังคงโอบกอดความภูมิใจในอดีตไว้อย่างมั่นคงค่ะ สำหรับเราการได้มายืนมองแสงสุดท้ายของวันที่ฉาบลงบนอาคารเอลกาปิโตลิโอ ในขณะที่รถสีชมพูคันเก่าขับผ่านไป มันทำให้เรารู้สึกว่า ความสวยงามไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปค่ะ เราชอบความจริงใจของสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงรอยร้าวและรอยเปื้อนที่เกิดจากกาลเวลา การได้มองเห็นความสุขที่เกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆ ของคนที่นี่ มันทำให้เรารู้สึกว่า บางครั้งเราก็วิ่งตามความทันสมัย จนลืมที่จะชื่นชมสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ ขอแค่เรามีใจที่เบิกบาน และรู้จักหาความสุขจากจังหวะชีวิตที่เรียบง่าย วันหนึ่งเราก็จะพบความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ได้ เหมือนเสน่ห์ของฮาวานาที่สวยงามเพราะความเป็นธรรมชาติของมันจริง ๆ ค่ะ บทเรียนเล็กๆ ที่ได้จากฮาวานาคือ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของรอบกาย แต่ขึ้นอยู่กับทัศนใจของเราค่ะ เหมือนคนที่นี่ที่แม้จะไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด แต่พวกเขาก็ดูมีความสุขกับบทเพลงและการพูดคุยกันได้มากกว่าใคร ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ บางครั้งความว่างเปล่าในใจอาจจะไม่ได้ต้องการการเติมเต็มด้วยวัตถุ แต่อาจจะต้องการแค่การปล่อยวางความกังวล และกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดค่ะ อย่าให้ความขาดแคลนหรือข้อจำกัด มาหยุดยั้งจินตนาการและการมีความสุข และจงเชื่อมั่นว่าทุกจังหวะที่หมุนช้าลง จะทำให้เรามองเห็นรายละเอียดที่งดงามของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น เหมือนฮาวานาที่ยังคงเปล่งประกาย แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดค่ะ ในภาพรวม การมีอยู่ของเมืองฮาวานา มีประโยชน์มหาศาลในการเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ที่ช่วยรักษาสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ที่หาดูได้ยากจากที่อื่นค่ะ มันทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการอนุรักษ์มรดกโลก และความแตกต่างทางอุดมการณ์ที่น่าเรียนรู้ แต่ในขณะเดียวกัน ปัญหาความเสื่อมโทรมของอาคารที่ขาดการซ่อมแซม และข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ ก็เป็นโทษที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนในระยะยาวได้ค่ะ การมองเห็นทั้งความสวยงามดั่งภาพวาด และความท้าทายที่ชาวเมืองต้องเผชิญ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราตระหนักว่า การท่องเที่ยวอย่างเข้าใจและเคารพในวิถีชีวิตดั้งเดิม เป็นหัวใจหลักที่จะรักษาจิตวิญญาณของฮาวานาไว้ให้ยั่งยืนค่ะ สุดท้ายนี้ฮาวานาในวันที่หัวว่างๆของเรา จบลงด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ ในจังหวะดนตรี และความอบอุ่นของผู้คนค่ะ หวังว่าเรื่องราวของรถคลาสสิก และกำแพงพาสเทลที่เรานำมาฝาก จะช่วยเติมแรงบันดาลใจ และความร่าเริงให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ เคยมีสถานที่ไหนที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะหยุดเวลาไว้บ้างไหมคะ หรือมีเมืองไหนที่เห็นแล้วทำให้หายเหนื่อยทันที เหมือนที่นี่ไหม ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะคะ ฝากติดตามช่องเที่ยวให้ทั่ว เพราะหัวมันว่างไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันในตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับการเดินทางครั้งใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ